คอร์ดนะคะ โอเคอ่ะก็คราวที่แล้วนะคะเรา ดูสระอุสระอูนะคะที่เรายังไม่ได้ดูก็จะเป็นสระอุ แล้วก็ตามด้วย ending consonant ที่เป็นนอหนูเนาะ ตัวสะกดเป็นนอหนู ปุ๊บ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 อ่ะนะคะเป็นกอไก่กับนอหนูนะคะแล้วก็อย่างบางคลาสนะคะถ้าน้องไม่สามารถทำให้จบภายใน1ชั่วโมงได้ไม่เป็นไรนะคะเอาที่น้อง happy ความสำคัญคือให้น้อง happy นะอาจจะเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาแต่ใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเราก็ตามใจเขานะเพราะว่าครูฟ่างเพิ่ง นึกออกนะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้า เราจะพูดว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วกันเขาจะชอบครูที่ดุใช่ไหมสมัยก่อนดุเป็นครู เลี้ยงวัวให้ผูกเลี้ยงลูกให้ตีเนี่ยโอ้โห สร้าง trauma ในวัยเด็ก <laughs> มากันเยอะมากนะคะพอมา เดี๋ยวนี้นะคะพอเขาเรียกว่าอะไรอะพอมาสมัยใหม่แล้วกันถ้าในสมัยใหม่เรื่องนี้เราก็เรารู้ละว่ามันไม่ work รู้แล้วว่ามันไม่ได้ผล นะคะก็ตามใจเด็กๆตามใจแล้วก็เข้าใจนะคะตามใจคือไม่ใช่แบบ spoil นะคือเราต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเหตุผลของเขาคืออะไรอย่างเช่น วันนี้ครูก็ฟังสอนน้องคนหนึ่งนะคะชื่อสมมติว่าชื่อน้องเจนน่าแล้วกันน้องเจนน่าบอกว่า ครูเขาบ้างค่ะวันนี้หนูขอไม่เขียนได้ไหมคะ ซึ่งขอทุกวัน ขอทุกวัน <laughs> ขอทุกครั้งที่เรียนด้วยกันแล้วคุณแม่ก็อยู่ตรงนั้นครูฟังก็บอกเอ๊ะเจนน่าค่ะเจนน่ามีคลาสไหนที่เจนน่าอยากเขียนบ้างนะ <laughs> คุณแม่ก็ถามอย่างนี้นะคุณแม่เขาก็หัวเราะแล้วก็ ครูฟังก็ถามว่าโอเคงั้นครูฟังถามได้ไหมว่าทำไมเจนน่าถึงไม่อยากเขียน คือน้องคนนี้เวลาที่เขาไม่อยากเขียนคือเขาไม่อยากเขียนจริงๆนะ ถามว่าเขาเขียนได้ไหมเขาเขียนได้เพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่กล้ามเนื้อมือเขาอะแข็งแรงแล้วนะคะซึ่งเขาเขียนได้ นะแบบโตสัก99 ขวบ10 ขวบประมาณนี้ค่ะกล้ามเนื้อมือเขาโอเคละแล้วครูฟังก็ถามว่าโอเค เจน่า อาจจะน่าไม่มีคลาสไหนที่เจน่าอยากเขียนเลยใช่ไหมเจหมอใช่แล้วครูฟังก็ถามว่า แล้วอยู่ที่โรงเรียนเจน่า เขียนไหมคะ เจน่าบอกว่าเขียนค่ะแล้วครูฟังถามว่าอ้าวแต่เจน่าไม่อยากเขียนไม่ใช่เหรอคะ แล้วเจน่าก็บอกว่าแต่เจน่าต้องเขียนค่ะ แล้วครูก็ฟังก็ถามว่าเอ๊ะแล้วภาษาไทยทำไมเจน่าไม่อยากเขียนนะ น้องก็ไม่ได้ตอบนะคะแล้วครูฟังถามว่าแต่คือครูฟังอยากรู้ว่าทำไมน้องถึงไม่อยากเขียนครูฟังก็ถามว่า เจน่ารู้สึกยังไงคะเวลาที่เจน่าเขียน เจน่ารู้สึกเบื่อ เจน่ารู้สึก ปวดมือ เจน่ารู้สึกอยากไปทำอย่างอื่น ซึ่งคำตอบที่ครูchoice ที่ครูฟังให้เนี่ย คือเป็นสิ่งที่ครูฟังอยากรู้จริง ๆ ว่าทำไมน้องถึงไม่อยากเขียน และถ้าน้องจะตอบ3 choice เนี้ยครูฟังก็ไม่โกรธเพราะครูฟังเข้าใจ คือตอนเด็กๆอ่ะครูฟังก็ไม่ชอบเขียน อ่ะแล้วน้องก็บอกว่า เขียนก็ได้ คือน้องก็ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไร อาจจะด้วยกลัวเราเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ครูฟังถามเจน่าบอกครูฟังได้นะครูฟังจะได้รู้ ถ้าสมมติเจน่าเบื่อเนี่ยครูฟังจะได้เอาอย่างอื่นมาให้ เอากิจกรรมอื่นมาให้เจน่าทำด้วย หรือว่าถ้าเจน่าปวดมือ เราลองมาหาวิธีเขียนใหม่ไหมอย่างเงี้ยนะคะ คือครูฟังอยากรู้จริงๆว่าทำไมถึงไม่อยากเขียนอ่ะแล้วพอคราวนี้ก็บอกว่าอ่ะเขียนก็ได้ค่ะ นะคะ แล้วเหมือนเขาได้คิดนิดนึงเขาได้คิดนิดนึงว่าทำไมที่โรงเรียนเขาถึงเขียนได้แต่ว่าที่ ในคลาสเนี่ยถึงไม่เขียนเพราะครูเขาฟังตามใจหรือเปล่า ครูฟังก็พยายามคิดอย่างนี้นะคะ แล้วพอเขียนปุ๊บ ครูฟังเขียนหน้าสุดท้ายมันจะมีทั้งหมดประมาณ กี่คำประมาณ20คำประมาณ อีกเล่มหนึ่งนะคะ ประมาณ20คำ แล้วครูฟังก็ถามเจน่าว่าโอเคเจน่ามีทั้งหมด20คำ เจน่าอยากเขียน15คำหรือ18คำคะ แต่จริงๆอ่ะ goal ของครูข้าวฟ่างอ่ะคือเขียนแค่10คำก่อน คือขอแค่10คำก่อนแต่ครูข้าวฟ่างให้ choice ที่มากกว่า goal ของครูข้าวฟ่างเพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้สึกว่า พอเขาถึงคำที่10แล้วเนี่ย เราอาจจะไปเล่นเกมกันแป๊บนึง หรือว่าเราอาจจะแบบ push ไปได้อีกอะนะคะ ได้ตรงนี้คือเหมือนเป็นการให้ choice ที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของจุดประสงค์ ในคลาสนั้นๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ทำ ตามในสิ่งที่เราต้องให้เขาทำอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการให้ choice นะคะ goal จริงๆครูฟังขอแค่10คำแต่ครูฟังให้เลือกแค่15คำหรือว่า18คำอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลาสก็ผ่านไปด้วยดีเนาะแล้วครูฟังก็ เพิ่มเติมครูฟังก็ให้ อันนี้ ครูฟังก็ให้น้องไปหยิบสีมา ให้น้องไปหยิบสีมานะคะ บอกว่าโอเคเจน่ามีสีไหมคะ จริงๆไม่ต้องใช้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กๆสนุกขึ้นเนาะโอเคเจน่าถ้าสมมติเจน่า เขียนเสร็จแล้วเขียนเสร็จจะกดเสร็จแล้วเจน่าอยากวาดรูปอะไร เราก็จะให้เขาเลือก เพราะว่าต้อง เราต้อง set background ไว้ก่อนว่า น้องเจน่าครูฟังบอกว่าขอพูดเลยว่าน้องเจน่าเป็นน้องที่เอาใจยากที่สุด แต่เป็นเด็กน่ารัก <laughs> นะเอาใจยากที่สุดนะแต่เป็นเด็กน่ารักมากนะคะครูฟางค่ะวันนี้ครูฟางกินผลไม้อะไรคะ หนูกินสตรอเบอรี่ครูฟางกินสตรอเบอรี่เป็นหนูได้ไหม วันนี้ครูฟางใส่เสื้อสีอะไรพรุ่งนี้ครูฟางจะใส่เสื้อสีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียด แต่ว่าเอาใจยากกว่าน้องทั่วๆไปโดยเฉลี่ยละกันแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น trick นะคะที่ให้น้องที่ค่อนข้างเอาใจยากเนี่ยนะคะ มีความสุขในการเรียน คือโดยการที่เราจะไม่ต่อต้านเขา เราจะไม่ห้ามเขานะคะ แต่ละคำเนี่ยวันนี้นะคะ วันนี้ครูฟังสอนก็แต่ละคำเนี่ยน้องอ่ะจะเลือก คือน้องอ่ะเป็นคนชอบเลือกครูฟังก็สมมติให้10คำปุ๊บแล้วครูฟังจะถามว่าเอาคำไหนดี แล้วแต่ละคำเนี่ยน้องเขาจะนับ อย่างยาวเลยเพลงฝรั่งอ่ะ eeny meeny miny moe believe in the Mickey House อะไร Mickey Mouse House อะไรอย่างเงี้ย เป็นนาที <laughs> แล้วครูฟังก็ปล่อยเขา แล้วพอเริ่มไป ถึงประมาณครึ่งนึงละได้สักแบบ5คำละครูฟังก็บอกว่าโอเค เจน่าครูฟังขอเป็นเวอร์ชันแรปได้ไหม <laughs> ขอเป็นแรปได้ไหมนะคะ หรือว่าเอาสั้นๆนะคะไอ้เพลงที่นับของหนูอะนะคะครูว่าจะสอนจ้ำจี้มะเขือเปราะแปะมันก็อาจจะยาวไปนิดนึงเดี๋ยวเอาไว้เข้าหลัง <laughs> นะคะ แต่คือเด็กฝรั่งอะเนาะนะคะ eeny meeny miny moe นับไปเลยนะคะอ่ะก็คือการที่เราจะให้เด็กที่เอาใจค่อนข้างยากเนี่ยไปพร้อมกับเราอะเราสามารถ ทำให้เขาไปกับเราโดยการที่เราเป็นเพื่อนเขาพยายามเป็นเพื่อนเขาพยายามเข้าใจเขาแล้วก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำก่อน เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำปุ๊บเขาก็จะหันมาฟังเราเพราะเขารู้ว่าเราฟังเขา นะคะเพราะเขารู้ว่าเราฟังเขาเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจะไม่มี conflict เกิดขึ้น มันจะไม่มีอารมณ์ที่คุณครูแบบโอ้โหเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แบบโอ้โหแบบครึ่งชั่วโมงแล้วได้3คำอย่างเงี้ย นะคะ คุณครูจะได้สบายใจด้วยเนาะในส่วนนี้นะคะแล้วก็ถามว่าคุณแม่จะว่าอะไรไหมคุณครูอาจจะห่วงในเรื่องผู้ปกครองว่าแบบ คุณครูขาใน1ชั่วโมงเนี่ยมันได้นิดเดียวเองนะคะอย่างเงี้ยไม่เคยเกิดขึ้น นะคะไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่คลาสแรกๆใช่ไหมคะว่า ความสำคัญในการเรียนภาษาไทยเนี่ย ที่เป็นหัวใจเลยอ่ะคือการที่เราอยากให้เด็ก รู้สึกสนุกมีความสุขไปกับการเรียน อันนี้คือ number one เลยนะคะเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของการดุใช่ไหมคะการดุหรือว่าการอะไรเดียบังคับอะไรเงี้ยมันไม่ work อีกต่อไป นะโดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศ นักเรียนไทยอะไรเงี้ยอาจจะมีหลงเหลือบ้างแล้วแต่เราก็จะไม่ทำอยู่แล้วนะคะอาจจะมีหลงเหลือบ้างนะคะในระบบเนาะแต่ เนี่ยแหละนะคะก็ประมาณนี้เนาะเป็นเพื่อนกับนักเรียนนะคะเข้าใจกับนักเรียน โอเคเมื่อกี้เราถึงอ่านเขียนหนึ่งเดี๋ยวเราครูว่างพาไปดูอ่านเขียนหนึ่งนะคะก็เราถึงหน้านี้กันไปแล้วนะคะแล้วก็หน้า73เนาะหน้า73ถ้า เด็กยังแยกคำไม่ได้คุณครูก็ขีดไว้ให้ ขีดไว้ให้เด็กๆอย่างเงี้ย นะคะขีดอย่างนี้ นะคะแล้วก็ค่อยๆให้เด็กๆสะกด ซึ่งหน้านี้ ครูก็จะให้เด็กๆวางปากกาก่อน เพราะว่าเด็กๆจะรู้ว่าเด็กๆต้องเขียนอะไรครูฟังก็จะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำหน้านี้กันเลยสมมติยังไม่มีด้านนี้นะคะสมมติยังไม่มีอันนี้นะ ครูฟังก็จะซูม แล้วบอกมาแดเนียลครับคำที่หนึ่งครับ ตัวนี้ตัวอะไรครับ แล้วตัวนี้ตัวอะไรจำได้ไหม นะคะแล้ว ending consonant คืออะไรเอ่ย ไหนแดเนียลลองสะกดได้ไหมครับ โอเคดอเขาต้องรู้ดออะกอจากที่เราถามเขาเมื่อกี้แล้วนะคะ เขาก็จะสะกดดออะกอแต่ถ้า เขาไม่สามารถผสมคำได้เราก็ทำตัวอย่างให้เขาเหมือนเดิมเลยนะคะเช่นกออะกอกัก แล้วอันต่อไปดออะกออะไรครับ เขาก็จะเรียนรู้จาก pattern ตรงนี้นะคะ ถ้าถามว่าปัญหาของการสะกดคืออะไร คือหนึ่งเด็กไม่สามารถ ผสม พยัญชนะกับสระแล้วก็ตัวสะกดได้นะคะก็เราแก้ไขโดยการให้ pattern เด็กๆเราให้เด็กๆเราคิดแล้วก็พูดตามเนาะแล้วก็เรื่องเสียงสั้นกับเสียงยาวนะคะเรื่องเสียงสั้นกับเสียงยาวถามว่าซีไหมไม่ได้ซี แต่ถ้าเขาสะกดกับเราเขาต้องสะกดถูก นะคะ อย่างสมมติดออักดอดักตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาต่อไปคำว่าปูอาจจะจำเป็นปออุปุเอ๊ะตัวเนี้ย มันใช่สระอุไหมนะ ถ้าตัวนี้ไดเนียลคิดว่าเป็นสระอุแล้วตัวนี้คือสระอะไรครับ เราก็จะถามคำถามเขาเขาก็ว่าอ๋อโอเค ถ้าเขาจำได้นะคะแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ สอนใหม่เลยว่าโอเคตัวนี้นะลูกนะตัวนี้สระอุเสียงสั้นนะคะตัวนี้เป็น short นะครับแล้วก็ตัวนี้สระอูใช่ไหมลูก สระอูสระอุเสียงสั้นสระอูเสียง แล้วให้เขาเติมคำในช่องว่างเอง นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณครูนอกจากที่จะเป็นตัวอย่างแล้วนะคะก็คือการ lead ใช่ไหม lead ให้เขาเติมคำในช่องว่างนั้นอ่ะ มันจะขึ้นมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นประมาณนี้เนาะในหน้านี้ นะคะถ้า เด็กชอบวาดรูปก็ให้เขาวาดรูปไปด้วย นะการวาดรูปเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยการเรียนภาษาไทยได้เยอะเลย นะคะแล้วเด็กๆก็จะรู้สึกภูมิใจรู้สึกภูมิใจรู้สึกแฮป